เดี๋ยวดูหนังก่อน หนังก่อน <coughs> ฮะ เออฟิล์มมาแล้ว กำลังปั่นอยู่ <laughs> เคยรู้จักอัศวินไหม อัศวิน เขาจะมีหน้ากากเหล็กใช่ไหม แล้วก็มีหอกยาวๆใช่ไหม เออยุคโบราณ อารมันใช่ไหมไอ้นี่อัศวิน ยุคอัศวิน มันเห็นอย่างนี้ก่อนเพื่อนแหละ เรื่องเข้ามาก่อนเพราะว่าธรรมดาหนังก็ต้องมีไตเติ้ลมีอะไร ใช่ไหมจุดสำคัญจะฉายเอาอัศวิน เรื่องของอัศวิน ฮะ ขี่ม้าขาว <laughs> ก็มีเด็กหน้าตาแบบฝรั่ง แล้วก็มีหมวกยาวๆห้อย เห็นไหม คล้ายๆหมวกของแม่มดอะ แต่สมัยนั้นก็จะเป็นหมวกแบบๆนะเป็นผ้ากำมะหยี่นะแล้วก็มีสายไฟยาวๆนี่ใช่ไหมสายไฟยาวๆอ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างยาวๆภาพนะฝรั่ง เด็กประมาณสักสิบกว่าคนสักสิบสี่ได้ ก็จะชอบเอาหน้าไม้ ชอบเอาหน้าไม้แล้วก็คันธนู ยิง ยิงตามต้นไม้ยิงปักเล่นอะไรอย่างเงี้ย จนมีความชำนาญในการยิงธนูเก่งมาก นี่ไม่ได้ว่าไปตามการ์ตูนนะ คนละเรื่อง อยู่มาไม่นานเนี่ย คนที่เป็นพ่อกับแม่เนี่ยเสียชีวิต โรคร้ายมันระบาดในหมู่บ้านนั้นก็เสียชีวิตตายกันไปเยอะเลย ก็อพยพกัน เด็กก็อพยพไปด้วย ไปกับเขา ไปถึงกลางทางโจรมันปล้น โจรมันปล้นทรัพย์สินทุกอย่างที่คนหมู่บ้านนั้นกำลังขนเสบียงหนีภัยโรคภัยไข้เจ็บอะ ปล้นแล้วไม่ปล้นอย่างเดียวมันฆ่า เด็กพอมีไหวพริบปฏิภาณมันก็หลบอยู่ใต้ท้องรถ ทางใต้ท้องเกวียน หลบเนี่ยก็จะไม่ไม่เห็นเนี่ย ก็เกาะมาเอานอนตัวนอนนะนาบแล้วก็เหนี่ยวหลังเนี่ย จับไปใต้ท้องเกวียนอย่างเงี้ยไป ไอ้พวกโจรมันก็มันก็เอามาเอารถไปด้วยขนเสบียงก็ไปไปมันก็เข้าไปในหมู่บ้านของโจร เด็กก็เข้าไปอยู่ในหมู่บ้านของโจร ไม่มีใครรู้หรอกว่าเด็กมาด้วย กลางคืน เด็กก็ออกจากรถนั้นนะ แล้วก็เดินไป ทำตัวมอมแมม อย่างนั้นนะ ตัวมอมแมมแล้วก็ไปดูว่าบ้านนี้มี มีเด็กผู้หญิง คนหนึ่ง แล้วก็มีคนแก่ๆคนหนึ่ง แล้วก็มีคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เขา อยู่บ้านนั้นอยู่มันมีจุดไฟจุดไฟ ให้เห็นอยู่ลางๆอาจจะเห็นนะส่งดู เด็กก็ เขาก็ทำเหมือนสลบ สลบ จริงๆเอาเหนื่อย เหนื่อย หิวด้วยเหนื่อยด้วย ก็สลบอยู่ตรงหน้าบ้านเขาจนเช้าเขาก็เห็น รู้สึกตัวอีกทีก็ว่าเรานอนอยู่เป็นที่ที่เขาจัดไว้ให้แล้ว เด็กนะนอนอยู่ที่นั้น เขาก็ถามว่าไอ้หนูหนูมาจากไหน แต่ครอบครัวนี้ไม่ใช่ครอบครัวของคนที่มีนิสัยเป็นโจร แต่ว่าถูกเขาจับมา ให้มันเป็นบริวาร ทำพวกอะไรเสบียงอาหารมันต้องไปปลูกข้าวใช่ไหมทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยเออ เด็กก็บอกว่าเออ หนูหนูหนู หนูพลัดหลงจากพ่อแม่มา ก็ไม่พูดถึงเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นมา เขาก็พูดถึงว่าถ้าไม่มีที่อยู่อยู่กับฉันก็ได้ นั่นก็อยู่กับเขา อยู่กับเขาเด็กก็ช่วยทำอะไรทำอาหารช่วยขนผักขนข้าวขนอะไรอย่างเงี้ยนะช่วยก็ไปเสบียงก็มีโอกาสได้เข้าใกล้พวกโจรนะ ก็รู้เนี่ยมันฆ่าฆ่าคนที่บุคคลที่ เป็นหมู่ญาติของเราตายก็รู้ว่าสักวันหนึ่ง เราจะกำจัดพวกโจรพวกนี้ให้สิ้นซาก ที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนมันคงไม่ปล้นแค่หมู่บ้านคนเหล่านี้เท่านั้นหรอก เพราะว่าอยู่ไปอยู่ไปมันก็มีเดี๋ยวก็กลับมาแล้วมันไปทีเนี่ย เดือนสองเดือนมันกลับมาก็ ขนเสบียงเข้ามากัน บางคนก็เลือดโสมกายบางคนก็มีเนี่ยก็เข้ามากันเด็กก็ค่อยเรียนรู้แล้วก็ คือทำตัวแบบ เซ่อๆโง่ๆไม่มีอะไรละไม่ค่อยไปยุ่งอะไรเขาแต่ว่าเวลาขนอาหารข้าวปลาก็ต้องเข้าไปแล้วก็จะได้ฟังเขาคุยอะไร จะไปทำกันที่ไหนจะไปทำกันยังไง เขาไม่สนใจเด็กอยู่ได้ไหม เด็กมันอยู่ในเขตปกครองของเขายังไงก็ออกไปจากนี้ไม่ได้เขาคือไม่จำเป็นต้องระวังในคำพูดของเขา เด็กก็รู้อะ รับรู้ในสิ่งที่เขาคิดทำยังไงเขาวางแผนกันยังไงเขามีอะไรเท่ากับเรียนตำราพิชัยสงครามมาในตัวเลยของโจรน่ะ รู้แนวทางของโจรว่าโจรเนี่ยเขาทำยังไง รู้ทางโจรเอง จนอายุเข้าไปสิบเจ็ดปีก็สามปี สิบเจ็ดปีแล้ว เออ ก็หาที่ที่เป็นที่ไกลๆจากตรงนั้นมันเป็นหลังเขา เป็นที่ฝึกซ้อม อาวุธ ธนูที่มีความชำนาญอยู่แล้วนะก็ฝึกซ้อมยิงทีละหนึ่งทีละสองทีละสามทีละเจ็ดดอกอยู่เวลาเดียวกัน ใส่ลูกเจ็ดยิง ทุกอย่างเราด้วยมือเองหมด ทำด้วยตัวเราเองหมด แล้วก็เก็บอาวุธไว้เป็นเยอะๆเราเก็บเอาไว้เยอะๆในถ้ำ ทำคนเดียว คนเดียว พอคิดว่าเรามีความพร้อมมีความเข้าใจหนทางแล้วก็ระยะเวลาของโจรจะกลับเมื่อไหร่จะไปเมื่อไหร่จะกลับมาทางไหนรู้หมดแหละ อันนี้รู้หมดแหละ เขาก็เอาผ้า ปิดหน้า แล้วก็เจาะรูตรงลูกตา อย่างนี้แล้วก็หิ้วกระบอกลูกศรไป ธนูคัน แล้วก็ควบม้าตัวนึงตอนนั้นม้าไม่ได้สีของสีขาวหรอก ม้าธรรมดา ม้าชาวบ้านนั่นแหละ อะไรมาก็ควบม้าดัก ข้างทาง พอเขาจะกลับมาก็เตรียมซัดอาวุธ ทีละเจ็ดทีละเจ็ดศพ ครั้งละเจ็ดศพเจ็ดศพ อ่ากระจายเจ็ดศพ นะ ไอ้ทีสามทีก็ล่อไปยี่สิบเอ็ดศพแล้ว อ่าก็ตายไปเยอะเขาก็ เอ่อเห็นตัวใช่ไหมเห็นตัวก็ขึ้นม้าขี่แล้วก็กระโดดขึ้นไปบนต้นไม้อย่างเงี้ยมันก็จะยิงก็จะก็จะหลบหลบอะไรเงี้ยอ่า ก็ตายไปทีละทีละสิบประสบสิบประสบเนี่ยทุกครั้ง มันผลิตคนไม่ทันหรอก มันก็น้อยลงไปน้อยลงไปน้อยลงไป วันหนึ่งเราคิดว่า กำลังแค่นี้สำหรับเราคนเดียวคงปราบได้หมด ปราบได้หมด ก็เลยทำจัดการซะเรียบ เก็บตอนกลางคืนทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ย่องเก็บไปที่มันนอนนอนอยู่อย่างนั้น เก็บไปทีละศพละศพละศพเงียบ เช้าไม่รู้เรื่องอะ ตื่นมาแล้วก็ทำท่าตื่นมานอนสบาย เกิดอะไรขึ้น ไอ้รู้เรื่อง คือเรื่องจับว่าเราฆ่าไม่มีใครรู้เรื่อง คนที่เป็นพ่อแม่บุญธรรมก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ความลับไม่บอกจะกับใครใครจะรู้อะไร พอโจรเหล่านี้ตายไปหมดแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไป ก็กลายเป็นหมู่บ้านที่ร้างโจร ไม่มีโจร อาหารการกินเขาก็บริบูรณ์สมบูรณ์หมู่บ้านก็เลยเจริญขึ้นมีความสุขมากขึ้น หลังจากนั้นน่ะ เขาจะยกลูกสาวให้ หนุ่มโรบินฮูดก็ไม่เอาด้วย เพราะคิดว่ามันยังมีโจรอีก ที่ไปปล้นทำลายความความเดือดร้อนให้แก่คนอื่น เขาก็ออกเดินทางไป ทำอยู่อย่างเนี้ย ได้สักสองปี สองสามปีได้นะ จนอาวัยเขาเรียกว่าเป็นวัยหนุ่มเต็มที่แล้ว ในเมืองนั้นนะเขามีการประกาศรับสมัครทหาร ที่มีความสามารถ เขามีการแข่งขันในการประลองอาวุธ นี่ก็แอบแอบมองมองดูดูดูแล้วเขาไม่ได้ใช้ธนูอย่างเดียว เขาใช้หอกยาวๆเขาขี่บนหลังม้า ก็ไปเข้าพี่เข้าไปหาคนที่เขาเป็นช่างตี ตีอาวุธ ไปช่วยเขาเฉยๆไปช่วยเขา ช่วยเขาตีไม่เอาค่าแรงไม่เอาอะไรทั้งนั้นช่วยช่วยไปช่วยมาช่วยมาช่วยไปพอเรามีน้ำใจเขาก็มีน้ำใจให้เราเขาบอกว่า ไอ้หนูเองต้องการอะไรค่าตอบแทนบอกต้องการ หอกหนึ่งอัน หน้ากาก แล้วก็เครื่องกำบังกาย ม้าหนึ่งตัว บอกมากไป เรียกครบเลยนะก็ถามว่าจะเอาอะไร บอกครบเลยนี่ บอกมีให้แค่หอกอันเดียว อย่างอื่นเองไปหาเอาเอง นะ เขาก็เอาหอกอันเนี้ย แล้วก็ไปอะไรประลอง กับพวกพวกที่เขามีอาวุธด้วยกันประลองแลกสตังค์ แลกสตังค์เอาเงินไปซื้อพวกเนี้ย อุปกรณ์ป้องกันตัวเนี่ยเหมือนที่เขาเข้าเข้าร่วมไป ประลองกันน่ะ เขาก็ได้อาวุธมาได้ทุกอย่างมาครบ ครบแล้วนะก็ซื้อมาได้ตัวซื้อนะทำหน้ากากเด็กได้ทำทุกอย่างเด็กได้ตามที่ช่างเขาตีให้เสร็จ เออก็ไปฝึกการแทงวิ่งแทง ฝึกอย่างเงี้ย สามสี่เดือนฝึกไปเถอะ จนคิดว่าเรามีความสามารถพอที่จะไปสู้รบลองดูก่อน ขั้นแรกขอลองดูก่อน เออลองเอาเพื่อนหางแถวดูก่อน ซ้อมๆเอาเงินกัน เออใช้ไม้ไม่ใช้หอกจริง กระแทกหล่นกระแทกหล่น เราก็ได้สตังค์ได้สตังค์คิดว่าเอาเราพอที่จะรู้ช่องรู้ทางรู้เทคนิครู้อะไรจนคล่องตัวดีแล้วก็เข้าไป สมัครกับเขา เพราะเขาสมัครรับอัศวิน ที่จะช่วยช่วยอะไรเป็นทหารองครักษ์ ประจำในวังเขาว่า ก็ได้ เข้าไปได้ แต่เรื่องมันยัง เรื่องจริงเรื่องที่มันจะต้องเกิดข้างหน้าเนี่ยมันโหดร้ายกว่านี้อีกเยอะ นี่เป็นแค่ไตเติ้ล เลยอ๋อ ฉากแรกฉากแรก เออภาคหนึ่งจบไป เออ ฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปทีเดียว คนเราลองตั้งใจที่จะศึกษาทำมันถึงไม่เคยก็ทำได้ ขออย่างเดียวถูกนะ สิ่งหนึ่งที่ที่พูดให้ฟังไม่ใช่เรื่องอะไร ให้รู้จักคิดว่าเราตั้งใจทำอะไรขึ้นชื่อว่าไม่สำเร็จไม่มี ขอให้เธอตั้งใจทำมันจริงๆจังๆและลงมือทำมันเถอะ มันต้องเดินอย่างนั้น ไม่คำนึงถึงการเวลาไม่พูดถึง ไม่ว่าทางไหน ความเด็ดขาดคือการตั้งใจต้องมีให้เต็มแบบนี้ ลองคิดว่าจะทำ มีจุดมุ่งหมายข้างหน้าว่าทำไปเพื่ออะไร ในระหว่างนั้นไม่คำนึงถึงการเวลาไม่คำนึงถึงความเหนื่อยยากลำบากไม่คำนึงถึงอุปสรรคต้องทำทุกวิธีทางเพื่อให้ได้มา คิดนี่คิด เอาสมองคิดเข้าไป คิดจะทำไงจะได้หอกมาคิดจะทำไงจะได้อากาศมาคิดจะทำยังไงจะได้นี่มาคิดจะทำยังไง คิดเข้าไป เห็นไหมล่ะ มันมีอ่ะแค่ได้อะไร ไข้ครวญ อ่าวิมังสา มีฉันทะ ใช่ไหมล่ะมีวิริยะมีจิตตะวิมังสา คนเราเรามีอิทธิบาทสี่สำเร็จทุกคนไม่ว่าเรื่องอะไร ขอให้ตัวตั้งใจมันมีให้เต็มเถอะ สิ่งนั้นเธอต้องทำได้ ทำได้ นี่ก็เป็นฉากแรก ฉากสองไม่เกี่ยวกับเรื่องอิทธิบาทสี่แล้วล่ะ มันเกี่ยวกับความรู้สึกล้วนๆของเมื่อเรา เอ่อไปอยู่ ทุกอ้าวทำจน ได้เป็นอันดับติดในอันดับของเขาอะ มันมีอยู่ ห้าทหารเสือ ที่ เขาเรียกอะไรนะอัศวินโต๊ะกลมอะ อ่า อ่า อ่าวัฒนานะจ๊ะอ่า สมหวังทุกอย่างเลยเลยนะอ่า แข็งแรงนะโยม เออ จ้ายินดีด้วยจ้ะ โปแลนด์มั้ง น่าเป็นโปแลนด์ ไม่ใช่อังกฤษอังกฤษจะไม่ชอบนิสัย โอ้มันนานเนี่ย ไอ้นี่มันอัศวินรุ่นหลัง ไม่ใช่ยุคยุคเดียวกันนี่แหละ ไม่ใช่อัศวินไม่ใช่ว่ามันเกิดขึ้นที่ตรงนั้นมันมีมาก่อนมันมี แล้วหลัง เออสร้างเป็นหนังเลย นั่น ยุคนั้นคนมันยังไม่มากขนาดยุคหลังๆเขา แต่ก็เป็นอัศวินโต๊ะกลมไงมันจึงเป็นอะไรของเขาเรียกว่าเป็นตำราของอัศวินเขา ที่ใครก็ตามที่มีความสามารถ ได้นั่งอยู่ตรงนั้นถือว่าเป็นยอดของอัศวินแล้ว ผู้ที่มีความสามารถสูงสุด มีมี เรียกรุ่นเก่าแล้วกันวะ เออ
ต้นตระกูลอัศวิน
รุ่นเก่ารุ่นเก่า เอาไม่ชอบเรื่องรองใครไม่มี <laughs> คือไม่ว่าอะไรเราต้องคิดต้องคิดต้องทำต้องคิดต้องทำ ทำให้ได้ ทำไม่ได้อย่าไปทำมัน ไม่ต้องไปคิดให้เสียเวลาที่คิดมันเป็นไปไม่ได้นะ หลังจากนั้นก็มีพวกที่อิจฉาสิ เออคนเรามันเด่นเกินคนไม่ได้หรอกนะ
ธรรมดาโลก
เออนี่แหละโลกธรรมเป็นอย่างนี้ไม่มีทางนะ ความอิจฉาเขาคือการลอบฆ่า
เพื่อนกันเองนะเจ้าค่ะ
เพื่อนกันเอง
ห้าคนนั่นนะ
ไม่ใช่ในนะห้าคนมีคนอื่นก็มีเพราะห้าคนเขาไม่เขาไม่ทำเราเป็นเป็นเพื่อนสนิท
รักกันมาก
เออสนิท
ยังไม่เจ็บเท่าไหร่
อ่า ยังยังไม่เป็นห้าคนไม่ใช่ วัสวินมันมีเป็นร้อยนะ ไม่ใช่แหมไอ้ห้าคนคือเขาคัดจนเหลือ
ห้าที่เด่นที่สุด
เด่นที่สุดแล้วที่ไปอยู่ อ่ามีเป็นเป็นเรียกว่าอยู่ในต้นอันดับเขาแล้วที่เป็นอัศวินโต๊ะกลมเนี่ยนะ ไอ้โต๊ะเอียงเอียงมันอยู่เยอะอ่ะ
ศูนย์กลางมี
ใช่มันมีแค่นั้นที่เป็นเอกเขาอยู่แค่นั้น คราวนี้ว่ามันอะไร อ่าเขาเรียกอะไรนะ ธิดา ของกษัตริย์ โปแลนด์สมัยนั้น เกิดมีใจกับเรา แต่ว่าอัศวินเมินไม่สน โถ เมินเถอะ
คนอื่นก็คิดว่าถ้าถ้า
เปล่าหรอกเขาแค่เขาชอบ เออแต่ว่าจริงๆแล้วมันมันมีคนชอบอัศวินคนนั้นอยู่ เป็น เป็นผู้หญิงที่ถูกเขาจับมาจากเมืองอื่น แล้วไอ้พวกอัศวินพวกนี้มันชอบประทุษร้ายสตรี ไปพบเข้าพอดี เออก็เลยเข้าไปช่วย เข้าไปช่วย อ่ามันต้องมีแบบนี้ อุ้ยเถยชิดาวางง่ายไป <laughs> ใช่ไหม ง่ายไป แต่เรื่องคิดอื่นมันไม่ได้คิด มันไม่มีเรื่องแบบนี้มาคิดคิดถึงแค่มันประสบเห็นเข้า แล้วก็ ในฐานะเราเป็นผู้ชายนะก็ต้องปกป้องไอ้พวกนั้นมันเป็นผู้ชายด้วยกันแต่ว่าผู้ชายนุ่งกระโปรงอ่ะ รังแกผู้หญิงอ่ะ ก็ล่อมาซะไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็ช่วยผู้หญิงไว้ ฮะหน้าตาดี ถ้าล้างหน้าซะหน่อยนะ <laughs> ยังมอมแมมเนี่ย เออมอมแมม ทีนี้ว่า เออไอ้พวกนี้มันแค้นอ่ะ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้ไปอยู่กับเราเพราะเราไม่ได้เอาเขาไปอยู่บ้านด้วยกันมันมันไม่ใช่ธรรมเนียมธรรมเนียมพวกนี้มันจะไม่เกิดแบบนี้ ฉะนั้นก็มีการถือเรื่องแบบนี้ ก็ต้องเอาเขาไปฝากไว้ที่ที่คนที่เขาพอเป็นญาติที่เขามีความ เป็นคนดีอ่ะไปฝากเขาช่วยดูแล ฝากผู้หญิงคนนี้ช่วยด้วยดูแล เขาก็อยู่อย่างนั้นไปไปสักระยะหนึ่งไอ้ไอ้ช่วงที่เขาออกมา ก็คือเริ่มใช้ชีวิตปกติใช่ไหมไอ้พวกนั้นมันจำได้นี่ มันก็แค้นมันไม่ได้แค้นผู้หญิงแต่มันแค้นเรา นี่ ตรงนี้แหละที่เจ็บปวดหัวใจที่สุดเลย เพราะคนคนหนึ่งต้องตาย ซึ่งไม่ใช่ควรจะต้องตาย มันย่ำยีขืนใจแล้วมันก็ฆ่าตาย แล้วมันก็ห้อยต่องแต่งต่องแต่งประจานเอาไว้ เพื่อให้เราได้เห็นแล้วรู้สึกเจ็บใจสะเทือนใจมันทำไม่ได้มันทำผู้หญิงอ่ะ โอ้เธอเอ้ยความรู้สึกเนี่ยมัน มันหมดเลยนะความ นี่ไอการที่เราเป็นคนเก่ง มันไม่ได้ทำให้อะไรมันดีขึ้นมาเลยกลับเป็นที่ประทุษร้ายคนดีที่ไม่ควรจะตั้งตายเพราะความเก่งของเรา ตั้งแต่ชาตินั้นฉันเลิกเก่ง เลิกเป็นคนเก่งเลิกที่จะมาทำอะไรที่มัน อะไรมากกว่าคนอื่นเขาไม่เอาแล้วถือว่า มันฝังใจแล้วอะเป็นความรู้สึกฝังใจนะ
ผู้หญิงที่ทำร้ายใช่ผู้หญิงคนเดิมไหมคะ
ผู้หญิงไม่ได้ทำร้ายสิเองฟังดีๆถูกทำร้าย
ถูกทำร้ายหมายถึงว่าคนที่ใช่คนเดิมไหม
ใช่คนที่เราช่วยเขานั่นแหละ
ก็ไปทำ
เออ มันโหดร้ายมากคือมันเป็นเป็นเมืองที่แข่งแย่งกันน่ะ ใครเก่งอ่ะ ใครเก่งเกินตัวไม่ได้ใครดีไม่ได้ มันเป็นแบบนี้ เอออาโมทนาสาธุนะวางนี้ก็ได้ วางล่างก็ได้จ้ะ ถ้าเธอเป็นฉันน่ะเธอจะรู้สึกอย่างไร นั่นนิทานไม่ใช่ตัวฉันถ้าเธอเป็นฉัน
ถ้าถาม
งง
ก็กลับไปเฉยไหม
ไม่ทำหรอก เพราะยิ่งทำมันจะรู้สึกว่าต้องมีคนตายเพราะเราอีกเยอะ ฉันทิ้งทุกอย่าง ในความเป็นอัศวิน แล้วฉันก็ไปเจอคัมภีร์ไบเบิลอะ ไบเบิลไบเบิล <laughs> คือไปเจอนักบวช ไปเห็นภาพนักบวชที่เขาเขา ห่มผ้าแล้วเขาสงบอ่ะ ไอ้เรื่องนี้มันคุ้นเคยในในจิตอยู่แล้วถูกไหมล่ะ เออ มันทำให้เรารู้สึกว่า ทางที่เราเดินอยู่เนี่ยเราแสวงหามันมาที่ต้องการที่จะเก่ง แล้วก็ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์ในตอนนั้นที่เขามีกันได้แสวงหามาได้ เราก็ทำมันมาได้แต่มันหาความที่มันตอบแทนเรามาเนี่ยมัน มันตรงกันข้ามอ่ะแต่สิ่งที่เราคาดคิดไว้ คิดไม่ถึงสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา แต่จะมันเป็นความโชคดีอย่างนะ ทำให้เราเห็นสัจธรรม เห็นอะไรเยอะๆความฮึกเหิมหรือความอยากเก่งมันมันถูกถอดออกไปเลย หมดหัวใจเด็ดขาด ทิ้งทุกอย่างไม่เอาแล้วแล้วไม่บอกใครสักคำนะ อัศวินคนนั้นคือชื่อหายไปมีแต่ชื่ออยู่ที่ตัวตัวไม่มีแล้ว ไม่ต้องไปตาม แล้วก็ไม่ให้ใครพบหน้าไม่เคยเดินไปหาใครที่ไหนไม่มีคนเดินไป แล้วก็ศึกษาคัมภีร์นั้นเนี่ยเอาไปปฏิบัติ ในช่วงเวลานั้น ไม่มี พอแล้วความคิดของฉันไม่เหมือนชาวบ้าน ฉันไม่ไม่คิดที่จะทำร้ายใครอีกเพราะว่าเหตุผลว่านี่เรายิ่งทำก็คือยิ่งคนตาย ความความเก่งของเราไม่ได้ทำให้เรามีความสุขเลย การยืนอยู่ในฐานะที่คนอื่นยกยอปอปั้นสรรเสริญถึงใครจะไม่กล้าแตะต้องเราในฐานะที่เรามีความสามารถเก่งกว่าคนอื่นเขา แต่สิ่งนั้นมันไม่ได้คุ้มครองให้เรามีความสุขแม้แต่นิดเดียว ตั้งแต่ชาตินั้น ฉันไม่เคยศึกษาอะไรเพื่อเป็นไปเพื่อตามต้องการอยากเป็นคนที่รู้มาก อยากเป็นคนที่มีความสามารถมากไม่มีสมองสิ่งนี้เอามาคิดในใจ ศึกษาเพื่อใช้ประโยชน์ในการสงเคราะห์คนมีแค่นี้ จะไม่มีการศึกษามากไปกว่านี้ถ้าเห็นว่าควรทำฉันก็ลงมือทำแต่คิดว่าทำไปแล้วมีประโยชน์ฉันเลิกทันที เลิกทันทีตั้งแต่นั้นมาเลยนะ ตั้งแต่ชาตินั้นที่เจอมาโอ้โหมันมันสะเทือนใจแล้วมันตามจำฝังใจเลย ภาพผู้หญิงคนหนึ่งที่ไร้เดียงสาแล้วมาตายเพราะเรา แต่ว่าอาจจะเราไม่คิดเรื่องกรรมเรื่องกรรมเราไม่ได้คิดเนี่ย เราคิดแต่ว่านี่คือเหตุ เหตุในที่เราเห็นตาเนื้อเนื้อ ว่าถ้าไม่ใช่เพราะเรา เด็กผู้หญิงคนนี้ก็จะไม่ตาย ผู้หญิงคนนี้ก็จะไม่ตาย แต่เขาไม่ควรจะต้องตาย เขาไม่มีความผิด แต่ในในโลกปัจจุบันนะแต่ไอ้กรรมเอาโอเคเอาเขาต้องทำกรรมมา อย่างเงี้ยทำกรรมของเขามา นั่นน่ะ ไม่ได้แต่งชุดบวชเพราะว่าถือว่าบวชมันก็แค่นั้นแหละคือการแต่งกายเราเป็นนักบวชเป็นอะไรก็ได้อะไรอะบาทหลวงเป็นอะไร เราก็ต้องอยู่กับคน เราไม่ต้องการนะใช่เราไม่ต้องการอยู่คุกคีกับคนแล้วรู้สึกว่าคนเป็นสิ่งที่น่ากลัว ดินแดนดินแดนตรงนี้ไม่ว่าเราจะทำดีทำทำอะไรขนาดไหนเป็นความน่ากลัวแห่งชีวิต ในในคัมภีร์คัมภีร์นั้นจะมีคำสอนอยู่ ในเรื่องของสัจจะคือความจริงที่ปรากฏเพราะเขาลอกมาจากพระไตรปิฎก มันเป็นเวลาฉันเกิดมาฉันต้องต้องมีเป้าหมายว่าฉันจะเกิดมาเพื่ออะไร ฉันต้องการรู้อะไร เธอสังเกตฉันจะมีเรื่องอย่างนี้ นิทานทุกเรื่องที่ฉันเล่า มันมีตั้งแต่ก่อนเจตนาว่ามาศึกษาอะไรมาต้องการค้นหาอะไร เมื่อได้คำตอบแล้วพอใจ เราก็จะยุติทุกทุกอย่างที่ดำเนินอยู่ นี่ก็เหมือนกันมันต้องมีเจตนามาว่าเราต้องมาต้องการรับต้องการศึกษาอะไร คิดว่าไอ้คนเขาเก่งคนเขามีความสามารถมันเป็นผลดีกับเขาจริงๆหรือเขาจะมีความสุขเพราะสิ่งที่เขาได้อย่างนี้เป็นอย่างนี้หรือ มันใช่หรือ อยากรู้อ่ะ ก็เห็นมนุษย์เขาเป็นกันก็ชอบกัน ชอบเป็นอย่างนั้นชอบเป็นอย่างนี้ และนี่คือมันเป็นใช้ความสามารถของตัวเองล้วนๆถูกไหม ตั้งแต่ตายเต้ามาตั้งแต่เด็กๆมาอย่างเงี้ย ไม่ได้ไปศึกษาไม่ได้ไปไปเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ที่ไหนเนี่ย ทำเองลงมือจัดการเองศึกษาเองฝึกฝนด้วยตัวเอง ยืนด้วยลำแข้งตัวเองจนถึงจุดสูงสุดของมันได้ แต่ผลลัพธ์มาไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไร นะ ก็เป็นอุทาหรณ์ให้เธอได้คิดบ้างนะ เธอจะตะเกียกตะกายอะไรแล้วชีวิตเธอจะทำอะไรให้มันดีกว่าใครเขาเก่งกว่าใครเขาเราจะเลิศกว่าใครเขา เราจะศึกษาขั้นไหนไปถึงขนาดไหน ได้คำชมว่าเนี่ยเป็นด็อกเตอร์ จะเป็นยาขั้นนั้นเรียนเก่งขั้นนี้แล้วอะไร อ่ามันอะไรเธอจะได้ความสุขจากสิ่งที่คุณพยายามทำมาตลอดทั้งชีวิต พอมันจะได้มาลองคิดว่าฉัน ฉันยืนอยู่ตรงนั้นในโต๊ะกลมได้ฉันใช้เวลากี่ปี ตั้งแต่อายุสิบสี่มาเนี่ย กี่ปี ทุกวันทุกคืนไม่ตหมกมุ่นเรื่องนี้อย่างเดียว เท่าไหร่ และมันล้มชั่วขณะพริบตาเดียวที่เห็นซากศพถูกห้อยขึ้นมาอย่างนั้น หมด หมด หมดใจ ถอด ถอด โมทนาจะเดินทางปลอดภัยนะเดินเลยกันนะ